สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน เช้าวันนี้ 18 พฤศจิกายน เวลา 8 โมง 53 นาที เกิดเหตุการณ์สุดระทึกเมื่อผู้ต้องหาสแกมเมอร์ชาวเวียดนามกลุ่มหนึ่ง หลบหนีจากศาลจังหวัดสวายเรียงประเทศกัมพูชาแบบต่อหน้าต่อตาตำรวจครับ เหตุการณ์เริ่มขึ้นขณะเจ้าหน้าที่กำลังคุมตัวนักโทษลงจากรถควบคุมผู้ต้องหา ทันใดนั้น มีหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งทำทีเหมือนยืนดูเหตุการณ์อยู่ใกล้ๆ พอนักโทษเดินลงมา เขาก็รีบปรี่เข้าไปหาเธอทันที และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น นักโทษสามารถเดินไปหาหญิงสาวคนนั้นอย่างง่ายดาย หญิงสาวปริศนาจึงยื่นปืนที่เตรียมมาให้นักโทษแบบง่าย ๆ เลยครับ นักโทษคว้าปืนแบบไม่ลังเลแล้วยิงใส่เจ้าหน้าที่ โดยตำรวจคนหนึ่งถึงกับตกใจมุดหนีเข้าใต้ท้องรถ แต่เรื่องไม่จบเท่านั้น คนร้ายที่วิ่งหนีอีกคนเห็นตำรวจคนนี้ จึงพยายามก้มไปค้นหาอาวุธจากตัวเจ้าหน้าที่ที่มุดอยู่ใต้รถ ก่อนทั้งหมดจะพากันวิ่งหนีอย่างลอยนวลครับ โดยมีรายงานล่าสุดเมื่อตอนเที่ยง ว่าผู้ต้องหาบางส่วนถูกเจ้าหน้าที่จับกลับมาได้ แต่นักโทษที่ถูกจับได้นั้น ไม่ใช่คนที่ถือปืนยิง คนที่ถือปืนยิงยังหลบหนีลอยนวลอยู่ครับ ดูแล้วมาตรการควบคุมนักโทษของเขมร มันดูจะหละหลวมเกินไปหน่อยไหมครับ คนไม่เกี่ยวข้องสามารถยืนดูนักโทษลงมาจากรถใกล้ ๆ ได้ และการควบคุมก็แสนจะหละหลวม แถมยังยื่นปืนกลางศาลต่อหน้าตำรวจได้ง่ายได้ขนาดนี้ จากนั้นผู้ต้องหาก็วิ่งหนีออกไปอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าวางแผนกันมาเป็นอย่างดี และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเช้านี้ในประเทศเขมร ไม่ใช่หนังแอคชั่นแต่อย่างใด ประเทศที่ปล่อยให้นักโทษรับปืนต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่ได้ง่าย ๆ แบบนี้ ก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมสแกมเมอร์ทั่วโลกถึงมารวมกันที่นี่นะครับ จะดราม่าโกลาหลแค่ไหน เหตุการณ์นี้ตอบทุกอย่างครับ